พม่าตีไทยที่จ่ายลูกเก่งนะครับพ่อไก่มหัศจรรย์ที่จ่ายลูกเก่งไม่เลือกแม่น้องเขามีที่บ้านเขามียี่สิบแม่ ลูกเขาสามารถชนสนามจริงได้ทุกตัวถามว่า ไก่แบบเนี้ย เราไม่ต้องไปลุ้นเยอะว่าเฮ้ยเราจองลูกไก่เนี่ยลูกมันจะเก่งปะวะเราเอาแม่มาฝากผสมเนี่ย มันจะเก่งลูกมันจะเก่งปะวะเราไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าผลงานลูกเขาเนี่ยเท่าที่ผมตามมาแรมปีเนี่ยชนะเงินล้านเนี่ยก็หลายตัวชนะเงินแสนเนี่ย ก็สิบกว่าตัวแล้วชนเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยเยอะนะครับที่เขาไม่ได้ไปชนแพงเพราะว่าเขาไม่มีเงินครับแต่ไก่ฝีมือเนี่ย ชนเงินแพงได้หมดเพราะผมก็ตามซื้อลูกเขาหลายๆตัวแต่ไม่มีใครขายทุกคนบอกว่า กว่าจะเจอไก่เก่งเนี่ยกว่าจะได้ลูกเยอะเยียโกสุมที่เขาซื้อจากกอณัฐพลไปเนี่ยกว่าเขาจะเจอไก่เก่งเนี่ยเขาซื้อไก่เก่งมามากมายแล้วไม่ประสบความสำเร็จพอได้ลูกเยียโกสุมเป็นไก่หนุ่มหรือลูกไก่ไปโตไปเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วเขาได้ไก่เก่งสมใจไม่มีใครอยากขายนะครับ นี่หล่อไหมนะครับ พม่าตีไทยสีเยียนะครับ ใครทำพม่าตีไทยนะครับ สีเยียเนี่ยถ้าลูกโตมาเก่งเนี่ยอยากได้บ้านก็ได้อยากได้รถก็มีนะครับผมเคยบอกเสมอว่าทำพม่าตีไทยนะครับถ้าโตมาเนี่ย มันใช้งานได้จริงนะครับ โหไม่ต้องกลัวหรอก ถล่มทลายเขาเรียกอะไรต้องต้องใช้คำว่าถล่มทลายนะครับทำไก่นะครับต้องให้มันมีเหลี่ยมมีแข้ง เอาตัวรอดเป็นนะครับ เราก็ถ้าวันหนึ่งนะครับลูกลูกลูกที่เราพัฒนาโตมาเนี่ย มันเก่งมันออกไปชนะเนี่ยมันจะกลับมาสร้างชื่อเสียงให้ตัวเราเองนะครับก็ฝากเยียโกสุมไว้ในดวงใจด้วยนะครับไม่แน่จริงนะครับไม่ได้มาอยู่สอมีสุวรรณนะครับ อายุสามปีนะครับ ก็ใช้หัวใจซื้อนะครับใช้หัวใจให้กันนะครับเลยได้กันมานะครับ มีแต่คนถามว่าซื้อกี่ล้านนะครับผมตอบเลยว่า ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะ เราใช้หัวใจคบกันนะครับเราใช้หัวใจนะครับก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีแปดร้อยกว่าคนดูนะครับ